Hello สบายดีสบายดีพี่น้องปองปายมื้อนี้ทักทายสบายดีกันคือเก่ากับ Bosca โลกต้องจำสิบปันสาหาบาลือมื้อนี้บ่มีหยังมาฝากมาต้อนพี่น้องปองปายเฮาเนาะก็จะมาอ่านำเสนอเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษสไตล์ Bosca เนาะถือว่าก็เป็นสไตล์ที่ว่าเรียนง่ายเข้าใจเนาะผู้ใดว่างๆอยากจะมาเรียนนำกันก็สามารถมาเรียนได้เด้อมื้อนี้ก็จะมาเรียน อี พี ที่สองเนาะเกี่ยวกับเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษสไตล์ Bosca เนาะนี่เราก็จะมาเกี่ยวกับการทักทายต่างๆเนาะ อี พี ที่สองนี่ก็เช่นเดียวกันว่าซั่นผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันได้เข้าใจก็สามารถมาเบิ่ง อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สองได้เนาะวันนี้เราก็จะมาอ่าอ่านเลยเนาะว่า อี พี ที่สองเรามีหยังเนาะ How are you?
How are you? Um,
How are you? Yeah. How are you? อือฮึ Okay, good. How are you แปลว่าเป็นจั่งใดสบายดีหวาประมาณนั้นเนาะสบายดีหวาแบบถามกันเนาะอันนี้คือคำที่ว่าเราพบเห็นตลอดเนาะที่ว่ามักถามกัน How are you? How are you จั่งซี้เนาะประมาณนั้นเนาะ โอเค the next ประโยคต่อมาเนาะที่ว่าเราจะต้องได้ทักทายเพื่อนๆเนาะบ่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอ่าหมู่เพื่อนบ่หรือว่าการแสดงกิริยาท่าทีต่างๆที่เราจะต้องได้มีการตอบโต้หรือว่ามีการแสดงออกไปหาหมู่เพื่อนเนาะเอามาเริ่มฟังกันเลยเนาะเรารู้แล้วว่าคำว่า How are you แปลว่าเป็นจั่งใดหรือว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะเราก็มาฟังไปเลย
How are you?
How are you? อือฮึ How are you? ทางพุ่นก็ปบไปเลยเนาะอันนั้นคือวิธีการอ่าตอบภาษาอังกฤษเนาะอันนั้นแหละเนาะเมื่อเราบ่รู้จักคำตอบเวลามีคนถามว่า How are you? ก็สิเป็นประมาณนั้นเนาะก็คือสิปบเลยบ่รู้คำสิตอบเนาะเพราะว่าเราบ่เข้าใจเนาะ How are you? ปบเนาะก็มีการหัวขึ้น
How are you?
นี่เลยเนาะบ่ว่าแต่เขาเราก็คือกันเนาะถ้าหากว่ามีคนมาถามจั่งซี้เนาะ How are you? เราก็สิมืดตึ๊บแล้วเราก็สิทำท่างงๆแล้วก็สิเฉยๆประมาณนั้นอาจจะเดินไปเลยก็มีเนาะบ่ว่ากันนะเนาะดังนั้นแล้วภาษาอังกฤษก็ต้องสำคัญแน่นอนดังนั้นเราทุกคนควรสิมาทำความเข้าใจกับมันเนาะโอเคเนาะคำอ่าประโยคต่อไปเลย
How are you doing?
Fine.
How are you doing? Fine เนาะหากว่ามีคนมาถามเราลักษณะแบบว่า How are you doing? หรือว่าแปลว่าเจ้าเป็นจั่งใดเนาะคิดจั่งใดเนาะถ้าเราคิดบ่ออกเราก็ใช้คำว่า fine fine ก็ดีนะ How you doing? Fine เนาะก็ดีนะเนาะ again ฟังฟังอีกเนาะ
How are you doing?
Fine.
How you doing? Fine. How you doing? Fine. โอเคเนาะ correct
I'm great.
นอกจากจะมีคำตอบว่า fine แล้วยังมีคำอื่นเนาะเช่นว่า I'm glad เนาะเราก็ตอบเลย How are you doing? I'm glad เนาะตอบเลย I'm glad เอามาฟังนำกัน
I'm great.
I'm glad ตัว T ออกชัดเจนเลย I'm glad เนาะ I'm glad โอเค แบบ slow
I'm great.
I'm glad เห็นบ่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถือว่าฉันสบายดีเนาะก็สบายดีเนาะเขาก็สบายดี How are you doing? How are you? I'm glad. I'm fine หรือว่าถ้าคิดยังบ่ออกก็ fine เนาะง่ายๆเนาะโอ้ยเนาะสุดยอดเลยเนาะมันก็บ่ได้ยากเนาะก็ขอเพียงแต่ทำความเข้าใจกับมันให้ลึกซึ้งเนาะโอเคเนาะ the next ฟังกันเลยเนาะ
And you?
และเมื่อหากมีคนมาถามเรา how you doing? How are you เนาะเราจะตอบ fine หรือว่า I'm fine I'm glad เนาะแล้วเราก็ต้องถามกลับคืนเนาะเพื่อแสดงความอ่าใส่ใจกับคนคนนั้นเนาะอย่าลืมต้องมีการแสดงไปหาเขาว่าเออเราก็ต้องความสนใจกับเขาว่าเวลาคนถามเราก็สิเงียบๆเนาะก็บ่ได้เราก็ตอบแล้วก็ต้องถามว่าเจ้าเดเป็นจั่งใดเนาะแล้วคุณล่ะประมาณนั้นเนาะ and you? And you? โอเค
And you?
And you? เห็นบ่พี่น้องเนาะ and you ก็ต้องแสดงถึงความจริงใจนะว่าเรานี่มีความใส่ใจกับเขาแบบใดเนาะ and you เนาะดังนั้นถ้าเข้าใจแล้วเราก็ไปต่อประโยคต่อไปเลย ฟังนำกันเนาะเลือกเลยเนาะจากสิ่งที่ที่ได้ยิน ฟังออกบ่พี่น้องป้องปายเนาะเอาลองฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะ How are you? How are you? ประมาณนั้นเนาะ How are you? ประมาณนั้น How are you? เนาะมีข้อหนึ่งเนาะ Hello I love you ข้อสอง Scooby Doo ข้อสาม Hi how are you? ข้อสี่ Wow boo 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 ว้าวเราสิเลือกข้อใดล่ะพี่น้องป้องปายเนาะอันใดก็น่าสนใจเบิดเนาะขอเลือกข้อที่สามเลยเนาะ Wow correct
Hi, how are you?
Hi how are you เนาะ I'm fine เนาะเวลามีถาม Hi how are you เราก็ต้องตอบเนาะตอบว่าจั่งใดเนาะต้องตอบเนาะจากสิ่งที่วิดีโอนี้เว้ามาเนาะเขาเว้าว่าจั่งใดเรามาฟังนำกัน I'm fine เนาะหรือว่า on fine เนาะในนี้มี fine แล้วก็ on fine แล้วก็ I'm เนาะเราจะมาสร้างอ่าประโยคให้ถูกต้องเนาะเลยอ่าโดยการเติมเนาะใส่ช่องว่างเนาะขอเลือกคำว่า I'm fine. Wow, correct.
I'm fine.
I'm fine เนาะนี่ก็คือกันเนาะนี่ก็สร้างประโยคที่ถูกต้องเนาะจากสิ่งที่หาดขาดหายไปเนาะ I'm fine เนาะ I'm fine. Yeah, correct. Yeah, good job.
How are you?
ได้ยินบ่พี่น้องเขาว่าจั่งใดเนาะเอาฟังนี้นำกันเนาะ
Hi. How are you?
Hi, how are you? เนาะเวลาเราทักทายหมู่ Hi, how are you? ก็ต้องแสดงสีหน้าท่าทีด้วยความอ่าม่วนด้วยความแบบว่าจริงใจสดใสร่าเริงเนาะด้วยความแบบดีใจเนาะ Hi, how are you? Hi, how are you? เนาะเอาฟังอีกครั้งเนาะ
Hi. How are you?
Hi, how are you? เนาะเราจะเติมอ่าคำที่ว่าขาดหายไปเนาะเติมสร้างให้เป็นประโยคเลย Hi, how are you?
Hi, how are you?
Hi, how are you? ตอบเลยเนาะหลังจากได้ยินคำว่า Hi, how are you? เราก็จะตอบสิ่งที่มันดีเนาะสร้างคำตอบต่างๆว่าเยี่ยมยอดเนาะโดยสร้างสิ่งที่เขาให้มาเลยเนาะ Correct เนาะ
Great.
Correct ถูกต้องเนาะ
Hey, buddy, how's it going?
Oh my god. Hey buddy, how's it going? Hey buddy, how's it going? อันนี้คือคำทักทายเนาะอ่า Hey เพื่อนเป็นยังไงบ้างเนาะเป็นทักทายแบบหมู่เพื่อนเป็นกันเองกันเองเนาะ Hey buddy, how is it going? เนาะ Hey เพื่อนว่าไงเป็นยังไงบ้างประมาณนั้นเนาะดูปฏิกิริยาของเพื่อนแล้วบอกเลยลักษณะแบบบ่อยากรับแขกเนาะคงสิมีปัญหาบางอย่างเนาะโอเค listen again.
Hey, buddy, how's it going?
Hey buddy, how's it going? Hey buddy, how's it going? ว้าวเนาะ Hey เพื่อนเป็นยังไงจั่งใดเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคเนาะ the next ประโยคต่อไปเลย How you doing? How you doing? How you doing? Wow.
How you doing? เนาะสบายดีไหมประมาณเนาะสบายดีบ่เนาะ I'm okay. หากมีคนมาถามเนาะแล้วเรารู้สึกสบายดีนะเราก็ต้องเว้าออกไปเลยเนาะ I'm okay. I'm okay เนาะฟังอีกครั้งสองคนนี้พี่น้องป้องปายคิดว่ามันสิสบายดีบ่เนาะ I'm okay เนาะโอ้คิดว่าเขาสิสบายดีบ่หลังจาก <laughs> ได้ยินคำว่า How you doing? How is it going? I'm okay. Wow, amazing.
No, I'm okay.
ถ้าหากว่าเราบ่รู้ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราบ่สบายเนาะเราก็จะตอบว่า No, I'm okay. No, I'm okay เนาะประมาณนั้นเนาะ Again, please.
No, I'm okay.
No, I'm okay. No, I'm okay. หากคุณไม่โอเคให้พูดว่าสบายดีแต่ด้วยใบหน้าที่เศร้านะเนาะ No, I'm okay เนาะประมาณนั้นเนาะหากคุณไม่โอเคให้พูดว่าสบายดีแต่ด้วยใบหน้าที่โศกเศร้าเนาะ No, I'm okay ประมาณนั้นเนาะ โอเค good job. นี่เนาะนอกจากนั้นแล้วครับก็ยังมีคำอื่นๆเนาะ I've been better. I've been better. I have been better. I've been better. I've been better เนาะเว้าแบบ I've been better เนาะต้องแสดงความแบบว่ารู้สึกออกมาอย่างที่แท้จริงเนาะอย่างมั่นใจเลยเนาะ I've been better เนาะเวลามีคนมาถาม How's it going? How are you? เนาะเราก็ตอบ I'm glad. No, I'm okay. I'm okay. I've been better ประมาณนั้นเนาะ Okay, again, please. Okay.
You see, I am fine. In fact, I've never been better. So just leave me alone.
ว้าวเนาะทำไมถึงเร็วขนาดนี้เนาะทำไมถึงไวขนาดนี้ <laughs> คือว่าไวแท้เนาะเอา again again เนาะฟังอีกครั้งเนาะ
You see, I am fine. In fact, I've never been better. So just leave me alone.
แต่หากว่าสถานการณ์บ่ค่อยดีจักเท่าใดเนาะแต่ว่าหากมีคนมาถามว่า How is it going? How are you? ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าอ่าแต่ว่าเราอยากตอบเนาะแบบลักษณะแบบว่าเออเนาะก็เห็นอยู่ว่าสบายดีจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะลักษณะแบบนี้เนาะเราก็สิตอบว่า You see, I'm fine. Never been better, so just leave me alone เนาะประมาณนั้นเนาะแปลว่าก็เห็นอยู่ว่าสบายดีเนาะบ่ต้องมายุ่งกับข้อยเนาะประมาณนั้นเนาะบ่ต้องเป็นห่วงอิหยังประมาณนี้เนาะ ประมาณนั้นพี่น้องว่าโอเค listen again.
You see, I am fine if I have never been better, so just leave me alone.
You see, I'm fine, never been better, so just leave me alone. เนาะขอแบบช้าๆเนาะ
You see, I am fine if I have never been better, so just leave me alone.
You see, I'm fine, never been better, so just leave me alone. You see, I'm fine, never been better, so just leave me alone. ประมาณนั้นเนาะ Leave me alone ก็คือว่าอย่ามายุ่งกับข้อยเนาะ ว้าวเนาะคำนี้ถือว่าไวเติบเนาะอ่าสั่งพูดเร็วมากเลยเนาะเฮาก็พยายามฟังเรื่อยๆเนาะโอเคขอฟังแบบต้นฉบับอีกครั้งเนาะ
You see, I am fine if I have never been better, so just leave me alone.
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก Not bad.
Not bad.
Not bad. How's it going? Not bad. Not bad เนาะเมื่อทุกอย่างปกติดีเนาะก็ไม่แย่นะเนาะก็กับธรรมดาประมาณนี้เนาะก็บ่ได้เลวร้ายจั่งใดเนาะว่าซั่นประมาณนี้เนาะมีลาวมีคนมาถามเนาะ Not bad.
Not bad.
Not bad. โอเค not bad ประมาณนั้นเด้อก็ไม่แย่นะก็ดีนะประมาณนี้เนาะมันก็ดีอยู่เดะประมาณนี้นะมันก็บ่ได้ชั่วร้ายปานใดเดะประมาณนี้พี่น้องว้าว amazing. เมื่อทุกสิ่งมันแย่เกินกว่าจะอ่าแสร้งว่ามันดีเนาะเวลามีคนมาถาม How's it going? Very well, Ken. Ken ก็คือชื่อเนาะชื่อของคนที่ว่าเราถามเนาะชื่อของคนที่ว่าเขาถามเราเนาะ Very well, Ken. โอเค listen again. Wow, amazing. Very well, Ken. เราก็ใส่ชื่อเพื่อนเราก็ได้เนาะ
So, how you doing?
So how you doing? เนาะพี่น้องป้องไปว่าจะแปลว่าจั่งใดคำนี้เนาะ So how you doing? โอเค listen again.
So, how you doing?
So how you doing? เนาะหนึ่งเราจะทำอะไรกันดีสองคุณเป็นยังไงบ้างข้อสามคุณยังคงทำสิ่งนี้อยู่หรือเปล่าข้อสี่จำฉันได้ไหมจากสิ่งที่ได้ยินมาเนาะคิดว่ามันข้อใดเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะเราขอเลือกข้อที่สองลองเบิ่งเนาะว่าจะถูกหรือบ่ถูกเนาะว้าว amazing ถูกเสยเนาะโอเค listen together.
You okay?
You okay? Are you okay? เนาะ Are you okay?
You okay?
Are you okay? Are you okay? เนาะได้ยินเสียงจากวิดีโอนี้แล้วเราก็มาสร้างคำที่ถูกต้องเลยเนาะ Are you okay? เนาะหนึ่งคุณเป็นเกย์หรือเปล่า ว้าว คุณว้าวมากเลย อาเมน คุณสบายดีไหมเนาะเขาสิเลือกข้อใดขอเลือกข้อที่สี่บ่คุณสบายดีไหม Are you okay หรือว่าเจ้าโอเคบ่เจ้าสบายดีบ่เนาะขอเลือกข้อที่สี่ลองเบิ่งว้าวถูกต้องเลยเนาะ How you doing? How you doing? เนาะเอามาสร้างประโยคเลยจากสิ่งที่ให้มาเนาะ You doing are how and boring เนาะเราจะสร้างคำที่ถูกต้องจากสิ่งที่วิดีโอนี้เว้ามาเนาะจากสิ่งที่เราได้ยินเสียงจากวิดีโอนี้ How you doing? How are you doing? Yeah.
How are you doing?
Correct. ฟังนำกันเลย
Are you okay? I've been better, uh, but I'm all right.
Are you okay? I've been better, but I'm alright. Okay. I've been better, but I'm alright. Wow.
I've been better, but I'm all right.
ถามเพื่อนของเฮาเลยเนาะว่าเป็นจังไดเฮาสิถามจังไดเนาะระหว่าง Hey buddy, how's it going แล้ว What are you doing? Hey daddy, let's go. Just do it เนาะคำว่าถามเพื่อนของเฮาเนาะว่าสิถามแบบใดครับ What are you doing บอกเลยว่า Hey buddy, how's it going เนาะเฮาสิเอาเลือกเลือกข้อใดเลยพี่น้องปกปานมีอยู่สี่ข้อเนาะหนึ่ง Hey buddy, how's it going? สอง What are you doing? สาม Hey daddy, let's go. สี่ Just do it เนาะข้อสามนี่ว่าทักทายเพื่อนคล้ายๆกับทักทายพอเลยว่ะเนาะเอา Hey buddy, Hey buddy, how's it going เนาะขอเลือกคำว่า Hey buddy, how's it going? Wow.
Hey, buddy, how's it going?
Hey buddy, how's it going? เนาะเราจะตอบเลยจากสิ่งที่เว้ามาเนาะจะว่าจังไดพี่น้องป้องป้า not better หรือว่า not bad, breaking bad or better okay ขอเลือกคำว่า not bad. Wow. okay, Good job.
Not bad.
I'm better, better.
I'm better.
I'm better, I'm better. ต่อไปเลย
How you doing?
How you doing เนาะบ่แม่นว่าเจ้ากำลังเฮ็ดหยังบ่แม่นเดะ How you doing อืมคุณสบายดีไหมประมาณนี้เนาะระหว่างหญิงหญิงผู้หญิงคนนี้เนาะมาถาม How you doing เนาะผู้ชายคนนี้ตอบ I'm okay เนาะเราจะเลือกคำใดจากสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ถามเนาะหนึ่งรู้จักกันหรือเปล่าฟรีหรือเปล่าอุ๊ยอาหารอย่างนั้นจะฟรีหรือไง มางานเลี้ยงอย่างนี้ก็ต้องฟรีสิเนาะคุณไม่สบายหรือเปล่าเนาะเป็นไงบ้างประมาณนี้เนาะลักษณะว่าถามว่าอืมเป็นจั่งใดอาหารการกินเนาะโอเคนะหลังจากได้ยินคำวิดีโอนี้เนาะถามก็คือผู้หญิงคนนี้ถามว่า how you doing ก็คือว่าเป็นจั่งใดอาจจะถามถึงรสชาติหยังหรือว่าต่างๆ จากเขามีความรู้สึกจั่งใดกับอ่าอาหารตัวนี้เนาะตอบเลยเป็นไงบ้าง how you doing Wow correct ตอบเลยเนาะเรา not very well เนาะ not very very well เขาจะเลือกข้อใดขอเอา very well
Very well.
Very well good job Not bad หรือว่า better okay อ่า not better หรือว่าจั่งใด not bad better okay not better หรือ breaking bad ขอเอา not bad yeah not bad correct
Not bad.
Very well หรือว่า not หรือว่า not very well เนาะหรือว่า not very well แต่แต่ว่าในมีมีแค่สองกล่องเท่านั้นเนาะที่ให้เราไปตื่มใส่ขอคำว่า very well good job
Very well.
เอาอีกแล้ว not bad อีกแล้วอืม
Not bad.
Wow amazing not bad เนาะสำหรับมื้อนี้เนาะเราก็เอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องป้องปายเราเนาะเราจะมาสรุปคำเลยคำศัพท์ที่เราได้เรียนมาเนาะหนึ่งก็มี not bad เนาะก็ไม่ได้แย่นะสอง I've been better ฉันสบายดีจ้าเนาะ I'm better เนาะก็ก็ใช้ได้นะก็ดีนะประมาณนั้นเนาะ How are you doing เนาะว่าสบายดีไหมสบายดีบ่เนาะ I'm glad สบายดีข้อยสบายดีเนาะฉันสบายดี Fine ก็ดีนะ How are you เป็นไงบ้างเนาะ Very well ก็ดีอะก็สุดยอดนะ Great โอ้เยี่ยมไปเลย very good very good นะเยี่ยมไปเลยเนาะหรือว่า great เนาะสุดยอด And you แล้วคุณล่ะเนาะเจ้าเดเนาะ and และเจ้าเด and you และเจ้าเดเนาะ How's it going เป็นยังไงบ้างเป็นจั่งใดเนาะเป็นจั่งใดเนาะประมาณนั้นเนาะเอาสำหรับมื้อนี้เนาะก็ถือว่าจะจบคลิปลงเพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะมื้อหน้าคลิปต่อไปเนาะเราก็จะมาพบพ้อกันเลยว่าสิเป็นจั่งใดอย่าลืมอย่าพลาดนำกันอย่าลืมกดไลก์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะเพื่อชมคลิปต่อๆไปมื้อนี้ก็สิได้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะขอขอบมุกขอบใจทุกท่านที่แวะมาอ่าชมมาฟังนำกันมื้อนี้เนาะหรือว่ามาเรียนนำกันในมื้อนี้ก็ขอขอบใจเป็นพิเศษหวังว่าทุกท่านคงสิได้ความรู้บ่หลายก็น้อยเนาะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่สนใจในการเรียนภาษาอังกฤษเนาะขอให้ทุกท่านสามารถ เว้าภาษาอังกฤษได้อย่างเลื่อนไหลเนาะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าใน E P หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ Thank you so much, my friend. Thank you for coming. Thank you for watching. Thank you for learning together. Thank you so much. See you next time.